สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 24 กรกฎาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนแอดพี่ทองนะครับ เลขวิ่ง 2 ตัว เป็นข้อมูลใหม่นะครับ ผมเจอก็นำมาฝากผู้ชม สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 8 กับ 4 ตัวเด่นก็เห็นจะเป็นเลข 8 นะครับ ชอบก็แคปหน้าจอไปทุกท่านไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านเป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดลานานะครับ เป็นแนวทางบนล่างทุกท่านเลขเด่น 3 ตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 189 นะครับ 189 วันที่อยู่ตรงนี้แนวทาง up and down แนวทางของแอดลานา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดของอาจารย์นะครับ มีแนวทางมาให้ตามที่เห็น อยู่ในส่วนด้านล่างทุกท่านตรงนี้ วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุดเลย 1/8/2567 ข้อมูลของแอดลานนานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ทุกท่าน ขออนุญาตเรียก เด่น สมุดบันทึกแล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลวิ่งบนล่างเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ เลขเด่นตัวเดียว งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ สูตรคำนวณได้เลข6 6ก็เข้าทุกท่าน ไปบนนะครับหวยออก 33621 งวดก่อนหน้านั้นได้เลข5 5ก็เข้าบนนะครับหวยออก50389งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข8นะครับได้เลข8ตามนี้ทุกท่านเป็นข้อมูลวิ่งบนล่าง เลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ มาลุ้นกัน8จะมาไหม วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ 1/8/67 รวมให้เลยนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เป็นข้อมูลเด็ดล่างตัวเดียวนะครับงวดใหม่ผมลงไปแล้วก่อนหน้านั้น สูตรคำนวณของอาจารย์งวดก่อนได้เลข2นะครับหวยออก21งวดก่อนหน้านั้นได้เลข8งวดที่ออก89 2งวดหลังสุดเข้านะครับงวดใหม่ได้เลข7ไปฝั่งทางขวามือ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว มาลุ้นกัน7จะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ คำนวณได้ 0126 นะครับ 0126 ก็มา 2 ตัวเลยทุกท่านหวยออก 21 งวดใหม่ได้ 2678 นะครับ 2678 ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่าง เลขวิ่งตัวเดียวของแอดบางกลางนะครับงวดที่ผ่านมาได้เลข 6ครับใบฝั่งทางซ้าย ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับ 6 ก็ ไปบนหวยออก 3 3 6 2 1 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 1/8/67 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 8 นะครับได้เลข 8 เป็นข้อมูลบนล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นร้อยบน V7 ของแอดรัฐโคลาสีเมธ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0124579 0124579 นะครับวันที่ก็อยู่ด้านบน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 บนกับเด่นหน่วยบน V7 นะครับ สูตรหลัก 10 ของอาจารย์ได้ 0134568 0134568 หลักหน่วยได้ 0134568 นะครับ มัดรวมกันดูทุกท่าน เด่น 10 หน่วยบน V7 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนบน V4 นะครับเลขเด่น 4 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 3 เข้าหลัก 10 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 3 เข้าหลักหน่วยงวดที่ออก 503 ถัดไปอีกงวดมีเลข 4 เข้าหลักหน่วยงวดที่ออก 504 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1478 ทุกท่าน ใครตามสูตรนี้อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับแคปหน้าจอให้ไว เด่นสอนบน V4 ได้ 1478 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนล่าง V7 หรือว่ามาครบ 2 ตัวล่างไหมงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับมี 1 กับ 2 ทุกท่านหวยออก 21 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์คำนวณได้ 035 6789 ทุกท่าน 035 6789 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง10บนเลขเด่น4ตัวของอาจารย์คูเมือง สูตรคำนวณงวดก่อนของอาจารย์ดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้ลงให้นะครับปักหลัก10บน สูตรคำนวณของอาจารย์นั้น มี3นะครับแล้วก็แถมหลักหน่วยมาด้วย งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับได้9258ทุกท่าน9258นะครับ แนวทางปักหลัก10บน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีนะครับเป็นสูตร2สูตรนะครับมัดรวมกัน ได้แนวทางคู่โต๊ดนะครับ สูตรของอาจารย์งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดตรงนี้ อาจารย์บอกว่ารูด4กับ5นะครับเด่นไปที่เลข4สูตรแรกของอาจารย์ได้4 5 6สูตรที่2ได้7 8 9มัดรวมกันดูนะครับงวดที่ผ่านมาก็อยู่ในส่วนด้านบนตรงนี้ มัดรวมแล้วมี3 6ครับ ผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชมงวดก่อน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสูตรคำนวณหลักหน่วยบนของอาจารย์นะครับ งวดก่อนสูตรนี้ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข6งวดใหม่ได้ตัวเดิมนะครับก็คือ5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0แนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นหลัก10บนของแอดศักนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข3นะครับ3เข้าหลัก10งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้03564นะครับ03564ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสูตรคำนวณหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลข6งวดใหม่ได้02649 02649งวดที่ผ่านมาผมลงหลักร้อยด้วยนะครับแต่ว่าหลักร้อยของอาจารย์หลุดไปงวดใหม่ยังไม่ได้ให้มานะครับ มาต่อกันที่แนวทาง ข้อมูลสนบนต้องมาให้เห็นนะครับสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้246ทุกท่าน246ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดศักนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับต้องมาให้เห็นของอาจารย์ได้804ครับทุกท่าน804ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่น 5 ตัวของแอดปุ้ย งวดที่ผ่านมามีเลข 3 เข้าหลัก 10 งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่าน สถิติ 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ 1 สิงหาคม สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 78901 นะครับ 78901 10 หน่วยบนของแอดปุ้ย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบนของแอดเจฝนคนโคราชนะครับ งวดนี้อาจารย์ปรับเป็น 5 ตัวนะครับ จากสูตรเดิม 4 ตัว คำนวณงวดใหม่ได้ 01234 นะครับ งวดก่อนหลุด อาจารย์ก็เลยปรับเป็นเลขเด่น 5 ตัวนะครับ ต่อมาก็แนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์เสือคิมชากังราว สูตรคำนวณของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ใครชอบคู่โต๊ดของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลคู่โต๊ดชุดเดียวของอาจารย์นะครับ ได้ 48 ทุกท่าน 48 ก็เลือกดูเอานะครับ จะวางไว้ที่ตำแหน่งคู่ไหน ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวเลขของอาจารย์ที่ให้มาก็ตามนั้นนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ได้เลข 4 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์อินทรีย์พเนจรใบนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนล่าง V3 เลขเด่น 3 ตัว งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์มีงวดเก่ามาให้ดูด้วยนะครับคำนวณได้ 187 ก็มีเลข 1 ลงไปล่างนะครับหวยออก 21 ล่าง งวดใหม่เจอมาก็ส่งต่อแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับคำนวณได้ 208 ทุกท่าน 10 หน่วยบนล่าง V3 เลขเด่น 3 ตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดอินซีพเนจรนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชนชอบมาล่างนะครับ เลขเด่น 3 ตัวงวดก่อน ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์ขอไปเลขเด่น 6 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 4 1 7 0 2 5 นะครับ เข้ามา 2 ตัว งวดใหม่ได้ 2 3 4 0 9 5 ทุกท่าน 2 3 4 0 9 5 ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง 4 ตัวมาตัวของอาจารย์คูเมืองนะครับคำนวณได้ 6 7 1 4 อาจารย์บอกว่างวดที่แล้วหลุดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวของ SSB คำนวณได้ 5 6 8 9 ทุกท่าน 5 6 8 9 1 สิงหา 67 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด็ดล่าง 4 ตัวของแอดโจอี้ งวดที่ผ่านมาได้ 8012 งวดใหม่ได้ 1703 ทุกท่าน 1703 ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดเส้นหมี่ งวดที่ผ่านมาได้ 901 1 มานะครับหวยออก 21 งวดใหม่ 1 สิงหา 67 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ตัวเดิมนะครับ ก็คือ 901 ทุกท่าน แนวทางของแอดเส้นหมี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ